แก๊งสี่ทรชนคนอันตราย ภณ บิ๊ก กาย เอม จัดหนักฉากชิงตัวฟาดไม่ยั้ง เดินหน้าถ่ายทำกันไปแล้ว สำหรับภาพยนตร์ สี่ ทรชนคนอันตราย ผลิตโดยบริษัทสยามรวินจำกัด ผลงานการกำกับโดยน้องอรุโณทัยนฤนาถ เรื่องราวของเด็กหนุ่มสี่คน อัน ตู่ กบ และป้อม เติบโตมาด้วยกันจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า และกลายมาเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันทั้งสี่หนุ่ม ต้องต่อสู้ดิ้นรนมาด้วยกันเพื่อความอยู่รอด แต่เหตุการณ์กลับพลิกผัน เมื่อทั้งสี่หนุ่มเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ฆาตกรรม และถูกไล่ล่าอย่างหนัก ซึ่งฉากวันนี้จะเป็นคิวบู๊ของเหล่าสี่ทรชน นั่นก็คือกบ กายศิวกร ตู่ บิ๊ก ดีเจเจอราร์ด อั๋น พลณวัฒน์ และป้อม เอมตามใจตุ๊ด วางแผนดักชิงตัว เหมียว ฟักแฟง ธนัญชา ลูกสาวนักธุรกิจ ที่ยกกองไปถ่ายทำกันที่ Landmark club และตลาดนัดสายไหมถนนสายไหม
เอ่อวันนี้ครับก็ถ่ายฉากเอ่อมีเรื่องกันครับผมอยู่ข้างหน้าผับครับผม
อ่า ใช่
ครับ
แล้วเดี๋ยวมีเรื่องกันข้างนอกด้วย
ครับ
อีกที
ได้ครับ แต่ไม่มีเรื่องตรงนี้แน่นอนครับ
ใช่ครับ ตรงนี้
ครับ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 
ความยากง่ายของนี้เป็นไงบ้างคะเพราะว่าเห็นว่าสภาพฝนอากาศอะไรก็ไม่ได้เป็นเป็นใจด้วย
อืม ยากมากเอ็มว่าเพราะว่ามัน มัน control ไม่ได้เลยอ่ะพอเลี้ยวปุ๊บเลี้ยวซ้ายปุ๊บฝนตกเลย มันก็ได้ต้องต้องโอ้โหต้องเปลี่ยนหน้างานกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นของ night ของ day
อืม
ของแบบอุปสรรคทุกอย่างเสียงฝนอีกอะไรอย่างเงี้ยมันมันเยอะมากเพราะว่ามันเป็นหนังที่มันย้อนยุคด้วยพอย้อนยุคปุ๊บทุกอย่างก็ต้องทำให้มันสมจริงมากไม่ได้ถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อย่างในวันนี้มีฉากมองฉากบู๊อะไรไหมคะ
วันนี้เหรอครับมีครับ
มีมี
มี ก็นิดนึงครับ
ทุกคนได้เห็นความสามารถผมแน่นอนครับ
เออบอกไปสี่สี่สี่หนึ่งไม่ถือว่าลุม
มาแล้ว
ครั้งแรกเลยนะที่สัมภาษณ์แล้วนักข่าวยืนอย่างเงี้ย อย่าตลกนี้มันเป็นหนังเครียดอยู่ ครับผม
เป็นไงบ้างคะอันนี้ยากป่ะแบบว่าต้องย้อนกลับไปเล่นในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ย
โหยากนะเอ็มว่าอย่างอย่างเอ็มอ่ะ
ก็จะมีศัพท์เฉพาะใช่ไหมครับ
เอ่อมันจะมันสับเฉพาะเสื้อผ้าหน้าผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันย้อนกลับไปมันก็ว่า
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เราอะเคยผ่านมาแต่ตอนนั้นเราเพิ่งแบบไม่กี่ขวบเองอะเราต้องกลับไปใช้ชีวิตวัยรุ่นเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องแบบว่าทำ research กันเยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อย่างในยุคนั้นก็จะชอบพูดคำว่าจ๊าบ
อ่า
อ่า
เอ่อป๊อตอ่า
คอร์สอ่าอ่าเป็นเป็นเป็นคำแบบที่สมัยก่อนเขาใช้
อะไรอย่างงี้ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งคำอะไรพวกนี้พวกเราทุกคนก็เข้าใจหมด
เข้าใจ
เข้าใจ
ก็
เข้าใจครับ
ครับ
เข้าใจความหมายดีครับ
เข้าใจ
อืม
เออ character เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ character character เริ่มจาก
เริ่มจากพลแล้วกัน
คนเลยอ่ะ
ครับผมก็เป็นอ้นครับผมอ้นก็เหมือนเป็นอารมณ์เหมือนน้องเล็กที่สุดในกลุ่มอะไรเงี้ยในกลุ่มเพื่อนๆครับผมก็ภายนอกอาจจะดูเหมือนแบบแข็งแกร่งอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่ม
เห็นบอกว่าเราต้องมีเล่นเหรียญ
อ๋อใช่ใช่เล่นเหรียญครับผม เฮ้ยไม่อยากล่วงล่วงนะอ่ะเขินเลยนะเขินครับผมก็ประมาณนี้ผมก็ซ้อมอยู่มาอาทิตย์นึงเต็มๆก่อนเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เต็มที่ ก็ฝึกทั้งวันครับไปไหนผมก็เล่นอยู่อย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือท้าทายที่สุดแล้วป่ะคะไอ้ควงเหรียญในเรื่องเนี้ย
ใช่ครับผมผมเริ่มจากศูนย์เลยคือไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยแล้วมานั่งแบบ อะอะอย่างเงี้ยไปเรื่อยจนได้
ใจ
อันนี้เขาจะเล่นเหรียญของเราก็จะเล่นเป็นลาบูบูเป็น
พี่คนละยุค
ในยุคสี่ศูนย์
อ๋อแล้ว
สี่ศูนย์ ไอบาเอ้ย
บอกว่าเป็นน้องเล็กจะบอกนะว่าเราเป็นหัวหน้า
โอ้โหอันนี้เขาน้องเล็กสุดใช่ไหมในเอ็มโตนะในเรื่องอ่ะเพราะว่าเราเราเราเป็นเพื่อนกับบิ๊กของยากของเอ็มอ่ะเอ็มรับบทเป็นป้อมเนาะมันก็ต้องแบบเป็นผู้ชายหน่อยอ่ะอย่าขำได้ปะ
ใช่
<laughs> ก็รับบทเป็นป้อมแต่ก็ไม่ได้เป็นผู้ชายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นแต่เราก็ไม่ได้หวานเท่ายุคนี้มันก็ต้องใช้คำว่าเป็นแบบ แอบแอบนิดนึงถ้าจะร่าเริงมากๆก็จะอยู่กับเพื่อนแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบตอแหลขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ อะไรขนาดนั้น
เราสามารถใช้คำว่าตอแหลได้ด้วย
ได้เขารู้จักกันหมดแล้วนะข่าวยิง
โอเค
<laughs> แล้วก็แบบต้องต้องต้องเก็บอาการเก็บอารมณ์นิดนึงเวลาเจอคนเยอะๆแต่ถ้าอยู่กับเพื่อนก็ ก็จะมีบ้างแต่ก็จะเล็ดลอดอันนี้ก็เกรงไปหมดเลยค่ะมันกลัวมันจะหลุดด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทรงคิ้วเราก็ชายแท้เหลือเกินไงมันก็เลยดูต้องยากนิดนึงไม่มีใครดูออก
ถือว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ยากที่สุด
เอ็มว่ายากนะมันมันยากโดยการที่แบบ เออมันต้องคิดมันมันต้องดูแลเพื่อนด้วยน้องด้วยแล้วบูอีกอะไรอีกเราก็ไม่เคยปกติเราก็คว้าตบเลยใช่ปะล่ะแล้ววันนี้ก็ต้องเป็นแบบโอ้โห มวยเมยมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแบบต้องเลยจ้ะอย่างเงี้ย
เออ
เออแต่นี้ก็ต้องเป็น feel แบบอ๋อเขาสู้กันจริงๆเนอะแบบไม้เมยปืนเปินอะไรเงี้ยก็โดนหมดครับ
ก่อนเข้าฉากคุยกับตัวเองนานไหม
เสียงเสียง
เออ
คุยแค่เรื่องเดียวเลย แอด inner ดีมากมีดาบงดราม่านี่ร้องไห้สะบัดเลยอ่ะพ่วงกับบอกเอ็มลดโทนเสียงลงหน่อย <laughs> หยุดตูหยุดเอ็มไม่ได้หยุดตูแล้วก็ตูหยุดตู <laughs> เอ็มว่าเออมันยากอ่ะมันมันเออมันเพิ่งมาเป็นผู้ชายจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่ามันท้าทายสำหรับเราเลยไหม
อืม ท้าทายนะเอ็มรู้สึกว่า ก็น่าจะสนุกอะตัวเราเองเพราะว่าเห็นเอ็มในเรื่องอื่นหรือ character อื่นมันก็จะเป็นแบบแม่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 ไปแต่นี้ก็ใช้คำว่านิ่งลงมาบ้างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออก็น่าดู
อยากเล่นอีกไหมคะ
อยากเล่นอยากเล่น
ที่เป็นผู้ชายอะนะถ้ามีมาอีกอะไรเงี้ยแบบ
คุณเล่าไปสิว่าคุณอยากเล่นแบบนี้
พี่เอาแบบที่ โกน skinhead ไงที่พี่เล่าให้
เออ
เอออยากอยากอยากเล่นอะไรที่มันแบบ
ฟังอ่ะ
dark มากๆแบบว่าเอาสมมติว่าต่อยตีหรือใดๆแต่ skinhead ได้หรืออะไรที่รู้สึกว่าเอ้ยมันท้าทายจังเลยที่ไม่ใช่มาแบบเอ็มเดี๋ยวขำให้พี่หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเอ็มจะรู้สึกว่าพอหนังแล้วมันทุกคนมีความสามารถด้วยอ่ะแล้วเราเป็นแบบว่าโหต้องมา keep ตัวเองด้วยมาเปลี่ยน character เองก็ยากแต่ถ้าอยากเล่นก็อยากเล่นนะถ้ามีมาอีกอยากจะเล่นแบบรุนแรงเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ต่อยตีกันรุนแรง
ก็ได้หมด
อืม
ของพี่บิ๊กล่ะคะเป็นไงบ้าง
ครับของผม character จะชื่อว่าตู่ครับผมเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักครับผม
ในเรื่องการแสดงเราอะไรยังไงบ้าง
เออก็สนุกดีครับแบบนิ่งๆครับผม
ฉากบู๊ของเรา
ฉากบู๊ของผมอะส่วนใหญ่จะเออส่วนใหญ่จะใช้ปืนนะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราจี้หมดด้วยจี้กูด้วยนะในเรื่องอะ อะไรก็ไม่รู้อะไรก็ปืนปืนงงไปหมดแล้วหมดระแวงหมด
ควักออกมาก่อน
อันนี้ปรับตัวเยอะไหมอ่ะพี่บิ๊กเพราะว่าแบบเราก็ผ่านหนังเกี่ยวกับพวกนักเลง
ใช่ เออ
อะไรมา
เรียกว่าเป็นคนละมิติกันมากกว่าครับผมก็แต่ละคนเอ่อแต่ละตัวละครที่เคยเล่นมาก็จะมีมิติที่ต่างกันอยู่ในตัวมันเองครับผม
อยากร่วมงานกับเอ็มเป็นยังไงคะต้องกั้นขำกั้นอะไร
กั้นขำแรงมาก
ร่วมงานกับพี่เอ็มสนุกมากครับจริงๆร่วมงานกับทุกคนเนี่ยสนุกมากๆเลยครับในเรื่องนี้เพราะว่ามันทำให้ได้เห็นถึงความแบบเอ่อความเป็นทีมครับเพราะว่าเราเล่นเป็นตัวนำสี่ตัวมันก็เลยต้องเป็นทีมกันมากๆครับ
อย่างปืนนี่เราต้องเล่นเหมือนเหมือนที่คนเขาเล่นไหมคะ
ครับ
คนก็เล่นเหรียญแบบนี้แล้วปืนเราเล่นเล่นยังไงคะ
อ๋อก็
ลงมันลั่นนะพี่
ส่วนใหญ่ก็จะแบบ
ส่วนใหญ่ไง
ส่วนใหญ่ก็จะแบบ
เราจะเล่นเหมือน
เอาเอาจี้หัวอย่างเดียวครับส่วนใหญ่แล้วก็มีหมุนหมุนบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อีกทีนึง
ครับก็
อันนี้ฝึกนานไหมคะ
เออเออประมาณนี้
ครับประมาณนี้ครับ
นี่ก็จะเป็นลาบูบูแต่งตัว
ครับ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอย่างอื่นในกองด้วยนี่แอบเห็น
กิจกรรมอะไรครับพี่
อ๋อเล่นไพ่
อ๋อนี่นี่ต้องคนนี้เลยครับ
ตัวนี้เลย
คนนี้เป็น character เขาครับ character เขา
คือผมรับบทเป็นกบครับ ซึ่งกบเนี่ยจะเป็นพวกโกงพนันความสามารถพิเศษคือโกงพนัน เพื่อเอาเงินเนี่ยมาอยู่กับพวกนี้ คือแต่ละคนก็จะมี character ต่างกันอ่ะอย่าง
ช่วยกันหาเงิน
อย่างอ้นเนี่ยก็เป็นขโมยสองคนนี้ก็เป็นแบบ
ปล้นรถปล้นรถ
เออปล้นรถก็
ใช่ครับ
ขโมยเหมือนกัน อันนี้ก็แบบเซียนพนัน
ครับ
แล้วก็จะมีพกไพ่ตลอดเวลาครับ
อันไหนไพ่อะ
ใช่ครับ เอ่ออันนี้ไพ่ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว ตอนนี้ไพ่ไม่อยู่แล้วก็มีแบบการแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแหวนอย่างเงี้ยครับ อันนี้ถ้าใครดูอยู่นะ ชอบเล่นการพนัน ใครที่ใส่แขนยาวหรือว่ามีแหวนแบบนี้นะฮะอย่าเล่นกับเขา
เพราะว่าแหวน
มันโกงได้มันดูได้
ใช่ครับ
มันดูไพ่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบแฝงอะไร
น่าสนใจมากสนใจจริงจังเลยอ่ะสนใจจริงจังเลยนะแบบโอ้โห
คือคืนวันนี้
แบบวันนี้มึงเจอกูแน่อย่างเงี้ยแบบแล้วเมื่อแล้วเมื่อกี้ทำงี้ด้วยนะแบบโอ้โหอย่างเงี้ยค่ะเห็นเลยอ่ะจริงจังเลยอ่ะ
ครับผมก็แบบนั้นแล้วก็เล่นไพ่
มันโกงยังไงหนูทำเป็นปะ
ก็
เอาละมีวิธีละ
ก็ก็ช่วงแจกไพ่ใช่ไหมอ่ะเอาง่ายๆช่วงแจกไพ่ใช่ไหมครับการดึงไพ่อย่างเงี้ยออกไปเนี่ยครับไอ้พวกกระจกตรงเนี้ยไอ้พวกเป็นเงินอะไรก็จะสะท้อนเห็นใช่
เห็นหน้าไพ่ครับ
ใช่เห็นหน้าไพ่เห็นหน้าไพ่
ใช่
ตอนปืนไม่มีใครสนใจเท่านี้เลยนะ
ว่าในกองก็เลยแบบเอามาเล่นกัน
ใช่เอามาเล่นกันเอามาเล่นกันครับ
ไม่ได้มีวางตังค์เนาะ
ไม่ได้มีวางตังค์ครับ
งั้นโอนทีเดียว
อ่าครับผม ทีเดียวเคลียร์จบจบ
เอ็มเอฟไอเอ็มห้าวสุดนี่ประมาณไหนคะเสียง
ห้าสุด
ลองตะโกนให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าตอนตะโกนมันเหมือนเขาว่าปล่อยให้เราหลุดไปเลยแต่ตอนตะโกนมันมาจากข้างในเลยอ่ะ
มันอยู่ที่สถานการณ์ครับเพราะเพราะในยุคนั้นนะครับเออเราไม่สามารถที่จะปล่อยตัวเองแบบที่เป็นได้มากขนาดนั้นครับผมเพราะว่าเขายังไม่ยอมรับกันเพราะฉะนั้นเราเขาเลยต้องแอป
ใช่ อ่า อืม อืม
หมายความว่าในจังหวะที่แอปนี่ก็คือพี่โชว์ให้ดูเลย
ก็คือก็คือมันไม่ได้นิ่งมันถ้านิ่งมากเรามันจะอ้วกตัวเองเหมือนกันแหละแต่รู้สึกว่า <laughs> เราก็เลยเราเขาเรียกว่าใช้อะไรที่มัน contrast กันสมมติว่า
อืม
เราแบบโมโหไปแล้วแล้วก็ใช้ inner แล้วก็เป็น
อืมอืม
เป็นที่มันจะต้องเข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นพวกพี่น้องเขาเลยบอกเอ้ยเอ็มหลุดได้เลยหรืออะไรแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบ
อืม
อย่างนี้ขนาดนั้นแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
หล่อมากเมื่อกี้เฮ้ย
เมื่อกี้ฉากอะไรคะเห็นเขาอัพให้เราด้วย
ฉากเปิดตัว ฉากเปิดตัวเราอะคิดว่าเราอยู่ข้างนอกเออเราก็สูงเนอะอะไรเงี้ยแต่พอมาอยู่กับน้องๆอย่างเงี้ยมันเหมือนเราเหมือนตกหลุมมาเอาตอนนี้ดูจากตาเนื้อเลยก็ได้เขาก็เลยเอาบล็อกมาให้เรายืนมันก็เลยเป็นแบบ
แต่ว่าไม่ไม่ส่งผลต่อการแสดงใช่ไหมคะ
จะไม่ไม่เราเวลานอนมันเท่ากันหมดพี่ อ่ะมันจะมันจะมีฉากนอนดูอะไรอย่างงี้ไง
การแสดงการแสดง อ๋อ
เอ๊ะบางคนก็นั่งแล้วแต่ดู เอานั่งดูมันมีซีนที่เราต้องแบบเฮ้ย
เออ
อ่า
นอนกอดคอนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
มีคิวเดียวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ปะเหลือหน้า
จะจบแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออมีเพิ่มอีก
ใช่
อุ้ย
คิวหนึ่ง
มีเพิ่มเพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้ไง
อุ้ยยาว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 
ใช่ครับใช่
เพราะว่าฝนตกอะไรเงี้ยเราคุมไม่ได้มันก็เลยเพิ่มอีก
ระหว่างรอ
ร้อนอะไม่เท่าไหร่หรอกร้อนต้องทำงาน
อืม
ร้อนร้อนยังไงก็ต้องทำไง
ฝนมันทำให้ทำงานยากครับทำทำทำให้ทำงานลำบากขึ้นครับ
เสียงไฟไฟด้วยอะไรด้วยเต็มไปหมด
อืม
ใช่ครับ
ใช่
ค่ะ
อย่างเรื่องนี้แฟนๆจะได้ชมกันเมื่อไหร่
ยี่สิบหกกันยาครับพี่เขาบอกมาเมื่อกี้ครับ
อืม อืม
ก็คือจำได้อย่าง
เจอกัน
จำ
เดียวเลย
แน่นอน
ได้เลย
อย่างเดียว
เออยี่สิบหกกันยาค่ะทุกโรงภาพยนตร์นะมา
ครับผม
ครับผม
ดูกันได้เอ็มว่าน่าจะเป็น หนังที่ทุกคนเคยดูแล้วแหละในความรู้สึกนะอาจจะเคยเข้าใจตัวละครมากๆขึ้นพอพอได้กลับมาดูก็เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตาม
อืม
ก็ทุกคนแหละครับ
อ่า
ทุกคนแหละ
ผมด้วยเหรอ
เป็นคนแรกก่อน
พระเอกอะ
ผมด้วยเหรอครับ
ครับ
โอ
ครับ
้
ครับ
พี่เอมพระเอกร้อยล้าน
ใช่ไหม
อืม
ไปครับ
พระเอก
กูอายเด้อเอาจริง ก็ดีใจนะถ้ามันจะไปถึงขนาดนั้นล่ะเราเออเราก็ ยอมเปลี่ยนฉายาเหมือนกันวะเอาลองดูลองเพราะเราก็โตแล้วก็มีลูกครอบครัวเราก็สำคัญเมียลูกเราก็ต้องมีละเราก็เดี๋ยวลองดูถ้ามันประสบความสำเร็จเออถ้ามันเอาดีทางด้านนี้ได้ก็ลองดูครับ
อืม อ่า อ่า ลองดูลองดู
ค่ะ
อ่ะใครอยากจะฝาก ให้ฝากคนสุดท้ายเลยอ้อนหน่อย
อ่ะพี่บิ๊กพี่บิ๊กพี่ไป
อ่ะ
ให้พลแล้วกันพี่
เออพลพลพล
เอาผลผลผล
พลหน่อย
ครับก็ฝากสี่ทรชนคนอันตรายด้วยนะครับผมก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจและน่าติดตามมากๆครับผมก็ฝากด้วยครับผม
อ่าน้องหน่อยอ่ะไปพี่กายพี่กายพี่กายไป
ยี่สิบหกกันยานี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์นะฮะฝากด้วยครับ
อืม ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
พอมึงขอบคุณครับปุ๊บเขาตะโกนมาขอ
เออตั้งแต่นิดดิ
insert หน่อยค่ะเนี่ยมันมันอย่างนี้เลย ฝากด้วยนะคะยี่สิบหกกันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะดูกันได้เต็มที่เลยค่ะสนุกแน่นอน
ครับผม